มากับวันนี้ช่างกุญแจชินจะมารีวิวนะครับ ปัญหาโรคประจำตัวของ มาสด้า 2 มาสด้า 3 นะครับ ซึ่งอยู่ดีๆ ขับไปนะครับธุระอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ๆนะครับกลับเข้ามาเนี่ยสมมติรถนะครับจอดอยู่เงี้ยโอ้ นะครับรีโมทใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ก็คือไม่แสดงอาการใด ๆ ว่ามันจะเกิดอาการพังหรือเสียหายได้นะครับ แต่เข้ามาสตาร์ทรถเนี่ยนะครับก็คือเสียบกุญแจเข้าไปนะครับเหยียบเบรก IG on นะครับ สังเกตว่าหน้าปัดขึ้น แต่รถไม่สามารถสตาร์ทติดได้ และสังเกตไฟ Security นะครับกระพริบถี่ยิบๆอย่างเงี้ยนะครับ เกิดจากตัวระบบ Immobilizer ล่มหรือการสื่อสารระหว่างตัวคองแหวนกล่อง ECU นะครับ อะไรหลายอย่างที่อยู่ในรถนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับเขาเรียกว่า IMMO ล่มนะครับ ไฟกระพริบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างกุญแจชินก็ จะเอาเครื่องตรวจเช็คดูนะครับ วิเคราะห์ปัญหาและแก้ไขให้ลูกค้าใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะต่อไปเป็น EP ที่ 2 นะครับ ตอนนี้เราก็ให้ดูรีวิวคร่าวๆก่อนว่าอาการที่เกิดขึ้นแบบนี้ของ Mazda เนี่ย เป็นนะครับทุกคันนะครับ แล้วแต่โอกาสจังหวะลูกค้าจะเจอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครเจอปัญหาแบบนี้ไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องตกใจครับโทรมาเบอร์นี้เลย 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจชินวิ่งบริการ support 24 ชั่วโมงนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ขอบคุณครับ